อย่าไปดูอย่างนี้สิลูก
เออทำตาให้ให้เขาหน่อยพ่อ ติ๊กตอกกับพ่อ
ไม่เอานะลูกนะซุปเปอร์แมนต่อยกัน
เพราะน้องเพชรน่ะเก่งน้องเพชรน่ะเก่งไอทีน้องน้องเพชรเก่งเก่งโทรศัพท์
หนูทำไมถึงได้ ไปไหนคะ
เพิ่นสิเปิดไปเบื้องนั้นเบื้องนี้เองได้
ปิดก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูใหม่เนาะ
แต่ว่าพ้อยนี่ไปเรื่อยๆก็ไม่ใช่ว่าจะดูแบบจะเปิดไปคือน้องเพชรน้องเพชรน่ะเก่ง
ปิดก่อนเนาะ หาให้อยู่นี่
เมืองเราก็เบี้ยแต่มันเบี้ยเราก็ไป คอยกับผ้าเลนตัวบัดนี้ <laughs> พ่อจ๋า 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 เอ้ามันไม่ได้ยินเสียง พ่อจ๋า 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 เอ้าไม่ได้ยินใครได้ยินเลย เบิ่งแต่มือเอาจนมือเดี๋ยวนี้ลิจะย้ายแตกอ๋อขอบคุณค่ะ ปีหน้าไปโรงเรียนแล้วค่ะ แม่นค่ะ <laughs> น่ารัก ห่าวอยู่ระวังมักสวยมักงาม เสื้อผ้าบ่งามบ่ใส่เด้อ
เบาลงหน่อยเบาลง เบาลง
น่ารักคือหยังนี่พี่น้อง
เบาลงหน่อย เบาลงหน่อย
เว้านำก็บ่ทัน
เบาเสียงลงหน่อย เบาเสียงลงหน่อยอื้อหืออื้อหืออื้อหือ
อืม คุณสันทนา
เบาเสียงลง
บุญวาสนาค่ะแม่
โอเค ปิดนะ
ขอบคุณค่ะ คุณสุภาพร มีกำลังใจค่ะ ได้กำลังใจจากมุเจ้าเขาก็มีแรงเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานยุ่งเสีย แต่พอเห็นคอมเมนต์ลบๆเขาก็เมียน้ำ <laughs> อย่างไหมอ่ะ บ้าง ไปอ่ะ ยายบอกว่า ถ้ามันแรงมัน หนวกหูคนอื่นรู้ไหมเนี่ยเอาตรงเนี้ยเอาแค่เนี้ย แค่นั้นก็ได้ยินแล้วนี่ หนูไม่ต้องไปเปิดแรงเข้าใจไหมคะ
เอา
ไม่เอาแล้ว
หนูอยากเปิดเสียงดัง
ห้ามห้ามเสียงดัง เสียงดังไม่ได้ เสียงดังแล้วคนอื่นได้ยินด้วยมันไม่ดี มันจะทำให้หูหนวกด้วย อืม <laughs> ถ้าเรา ถ้าเรารักเขาเราก็ต้องเราก็ต้องอย่างนี้แหละไม่ต้องไปตามใจเขา ตามเป็นบางอย่างไม่ใช่ว่าจะตามหมด บางอย่างที่เขาทำไม่ถูกเราก็ ติ ห่วยว่ามันธรรมดาแล้วไม่เลียวเลย แต่เขาจะไม่กล้าทำอีก แล้วเขาจะบอกง่าย แต่ถ้าเราตามใจเขาหรือว่าอะไรเนี่ย เขาจะเป็นเด็กเขารู้เลย เขาจะรู้เลยว่าเขาจะแกล้งเรา เขาจะแกล้ง เด็กน้อยฉลาดซุมือนี่บ่ว่าแต่เพชรพลอยเด็กน้อยทุกคนฉลาดมาก เพราะว่าเขามีอาหารเสริม